เราจะไม่ได้ล้อเลียนอาหารมาเลย ตอนที่เราทำอาหารกันนะ เรามาทำอาหาร ใส่แตงโมลงในกระทะ แตงโมเพื่อนบ้าน รีวิวแตงโมอาจจะเป็นตอน110ก็ได้ หืม ทอดนี้แหลกไปหรือไง ทอดมันดูแปลกๆแฮะ ทอดแป้ง ทำทุกคนอาหารพร้อมแล้ว อาหารที่ทอมกินนี่สุดยอด ฉันเป็นมังสวิรัตินะ ฉันจะไม่ทำเนื้อให้พวกคุณกินหรอก ฉันจะทำพวก อาหารที่เป็นผักๆอ่ะ ฉันไม่ทำพิซซ่าให้พวกคุณกินหรอก ฉันต้องทำอ่ะ ฉันก็ทำ ผักอย่างเดียว เพราะฉันชอบกินผักมาก ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แล้วอย่าลืมกด subscribe คลิปหน้าครับผม เย้